ปอล่อผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะฮะทุกคนอาจจะตัดต่อไม่เต็มที่นะก็ขออภัยนะฮะทุกคนวันนี้คือผมก็จะมาทำการสอนหาเศษริโอรุนะฮะทุกคนว่าเศษริโอรุเนี่ยมันหาจากไหนเนาะเพราะว่าที่ร้านค้ามันไม่มีนะฮะทุกคนนี่ฮะทุกคนร้านค้ามันไม่มีเลยอะดูดิ อันนี้ก็ไม่มีฮะทุกคนดูมีแต่เศษอะไรไม่รู้เต็มเลยฮะ ที่ดีก็คือจะมีแต่โซลาอาร์เนาะ <laughs> แล้วก็นี่ฮะเห็นไหมไม่มีสักตัวเลยฮะริโอรุเริ่มเลยดีกว่าฮะเศษริโอรุเนี่ยได้จากการที่ speed พานะทุกคนเนี่ยแม่ค้าเนี่ยฮะข้างบนเนาะ ซึ่งเราก็ทำไปเรื่อยนะทุกคนจะได้กล่องนี้เนาะนี่ผมพาไปดูนี่อันนี้ฮะทุกคนเนี่ย มันได้ชื่อว่านี่ฮะเห็นไหมมีเศษเรียนรู้ด้วยฮะทุกคนเรียนรู้แชร์เนาะเทนซูแชร์พรีเมียมซีซั่น2ฮะทุกคน ซีซั่น2 part แชร์เชสนะฮะทุกคนโอเคเนาะประมาณนี้ฮะทุกคนเนี่ยก็มีเศษพวกนี้เนาะก็สามารถหาได้จากพวกนี้นะฮะ
Okay.
ตอนนี้คือ ว่ามีแค่เนี่ย <laughs> มีแค่นี้เดียวอยู่เลยฮะทุกคนเนี่ย นี่ฮะทุกคนเนี่ยมีแค่เนี้ย25เศษแล้วใช้50เศษเพื่อประสานนะฮะทุกคน แต่ก็นะก็รอต่อไปให้ทุกคนผมก็มาบอกวิธีหาเศษเนาะโอเคมาเปิดนี่ก่อน โอ้ <laughs> ได้เยอะอยู่นะ โอเคได้ตังมาฮะแล้วก็นี่ โอเคฮะถือว่าดีนะแล้วก็นี่เลยฮะกดไปเลยนะ โอ้โห <laughs> สุ่มเศษเลยมาเต็มเลยเนี่ยแล้วก็นี่ฮะดาวผมไม่รู้นะมันคืออะไร โอ้โหนี่ดีนี่ดีอันนี้ดีฮะ โอเคนะส่วนใหญ่ได้เป็นเงินฮะทุกคน โปรไฟล์มาขาเท่าไหร่นะผม อ๋อสีเขียว2อันนี้1โอเคพอดีเลยฮะ เดี๋ยวกดพี่ก็พี่ ไม่พอดีดิโอเคมา2ฮะ ต่อไปก็เหลือตัว V เนาะตัว V อีก1ให้ทุกคนก็ได้แล้ว รูปโปรไฟล์นะฮะทุกคน นี่เนาะ โอเคนะทุกคนงั้นวันนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนไปแล้วพันละ